ครับ
ว่าไงน้อง
ขอเทคนิคการเดาข้อสอบหน่อยครับผม
โอเคแสดงว่าเราอ่านกพไม่ทันแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวจะบอกวิชามารในการเดาข้อสอบกพและไงให้ผ่านโอเคไหมครับมาเรื่องเป็นอย่างนี้ครับน้องคือต้องบอกแบบนี้ก่อนคือถ้าเราอ่านเต็มที่ได้เนอะช่วงนี้อ่านให้เต็มที่ก่อนส่วนเทคนิคการเดาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่3เทคนิคหลักๆเลยที่เขาเรียกว่าหลายคนเดาได้แบบนี้สุดท้ายยังผ่านกพได้เริ่มแต่อันที่1ก่อนเลยมีหลายคนถามพี่บัสว่าพี่บัสคะทิ้งดิ่งเนี่ยผ่านกพไหมคำตอบเลยไม่ผ่านครับแต่ถ้าน้องจะทิ้งดิ่งเนี่ยอย่างเช่นประมาณสัก3ข้อ4ข้อหรือสูงสุดประมาณ5ข้อเนี่ยข้อสอบยังตรวจเหมือนเดิมดังนั้นเทคนิคการทิ้งดิ่งจริงๆเนี่ยพี่บัสจะแนะนำว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินแต่ถ้าสมมุติว่าอังกฤษทั้งหมดเลยน้องทิ้งดิ่งเลยเบอร์2ทั้งหมดปึ้ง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 อย่างเงี้ยยังตรวจนะแต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านอยู่ดีดังนั้นไม่ควรทำวิธีนี้ถัดมาที่2นะครับพี่บัสแนะนำมากที่สุดเลยเทคนิคตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการตัดตัวเลือกครับน้องโดยปกติแล้วทุกคนเวลาเราตัดตัวเลือกเนี่ยก็จะตัดเป็นไงครับน้องข้อที่ไม่ชอบตัดออกง่ายๆแต่มันจะมีเรื่องที่หลายคนพลาดอยู่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์เงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ย1ข้อมันจะมี2ตัวย่อยถูกต้องไหมคราวนี้การที่มันมี2ตัวย่อยเนี่ยกติกาง่ายๆคืออย่างนี้ครับสมมุติว่าอันแรกเนี่ยน้องตอบได้เลยว่าข้อนี้เงื่อนไขสัญลักษณ์นะตอบจริงแต่น้องไม่รู้ว่าเบอร์2ย่อยเนี่ยมันควรจะต้องตอบอะไรเวลาน้องเดาเนี่ยน้องควรต้องเดาเบอร์อะไรครับไม่เบอร์1ก็เบอร์4เพราะเบอร์1คือตัวแทนของจริงๆและเบอร์4ก็คือตัวแทนของอาจจะเป็นจริงแล้วก็ไปคู่กับอะไรที่ไม่จริงก็ได้ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเดาเราก็ไม่ควรจะเดาเบอร์2 3แบบนี้เป็นต้นหรือถ้าเกิดเราไปเจอวิชากฎหมายนะครับพรบไหนที่น้องบอกข้อนี้ไม่ใช่จริงๆเนี่ยน้องขีดค่าก่อนเลยโอเคไหมครับหลายคนเนี่ยเวลาตัด choice ได้ตอนที่เรามาเจอกระดาษฝนน่ะเราไม่ยอมเอาสิ่งนี้เข้ามาดูทำให้เวลาเราเดาเป็นไงน้องเราอยากเดาตามใจฉันมันเสียดายมากๆโอเคไหมถัดมาที่3ครับน้องอันนี้เป็นสถิติที่พี่บัสเนี่ยก็ใช้กันบ่อยเนอะและลูกศิษย์พี่บัสรอบล่าสุดก็ยังคงใช้เทคนิคนี้กันอยู่ก็ยังผ่านมาตั้งแต่ e-exam paper ปีก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเกลี่ยคะแนน 25% ครับความหมายคืออย่างนี้มันมีทฤษฎีอยู่ตรงที่ว่าโดยปกติแล้วคณะกรรมการเนี่ยเขาอยากจะออกข้อสอบเนี่ยให้เป็นกลางดังนั้นเนี่ยการที่ข้อสอบออกมาเป็นกลางเนี่ยตัวเลือกไม่ว่าจะ1 2 3 4เนี่ยหากเราซูมเอาหรือเราลองดูทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใกล้เคียงกันแสดงว่ามันมี4ตัวเลือกหากเราจะตอบ1เนี่ยแล้วลองดูครบทุกวิชานะมันควรจะตอบประมาณสัก 25% เบอร์2ประมาณ 25% 3 25% 4 25% เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราทำมั่นใจมากๆเนี่ย 70-80% ไปแล้วอีกประมาณ 20% เราต้องการเดาจริงๆแล้วเวลาไม่พอแล้วให้เราลองเลือกเดาข้อที่เรายังไม่เคยตอบครับน้องวิธีนี้ใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ได้ผลดีด้วยยังไงก็ฝากน้องไว้โอเคป่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนอะช่วงโค้งสุดท้ายแล้วมีอะไรพี่บัสปล่อยหมดอยู่แล้วใครมีคำถามก็คอมเมนต์บอกพี่บัสหรือใครมีประสบการณ์โดยตรงคอมเมนต์บอกพี่บัสได้เลยเดี๋ยวไล่ตอบทุกคอมเมนต์ยังไงขอให้น้องทุกคนโชคดีสอบผ่านกพ.ปี68นะครับ